น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไลฟ์
ที่นอนโต๊ะที่นอนโต๊ะ
สดครั้งแรกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์สดครับไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
ที่นอนโต๊ะ
ไลฟ์สดครับ มาไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดนะ ครั้งแรกนะ เนี่ยครั้งแรกนะ